นี่คือข้าวบ่ทันได้คัดแยกค่ะ ก็จะมีเทิงข้าวเม็ดที่มันแตก กว่าจะได้ข้าวหนึ่งกิโลก็ต้องนั่งแยกเลือกกาก เลือกส่วนที่มันแตกเสียออกไปค่ะ เพราะว่าเราใช้โรงสีน้อย ในการสีข้าว ข้าวใหม่บ่สามารถที่จะใช้โรงสีใหญ่ได้ค่ะ เพราะว่าโรงสีใหญ่บอกว่ามันสิแตกละเอียด มันต้องผ่านระยะเวลาเกือบห้าเดือนหกเดือนค่ะ เพื่อลดความชื้นในข้าว ข้าวโรงสีเขาถึงได้เป็นเม็ดสวยกว่าข้าวเราค่ะ ว่าเขาเอาข้าวซื้อจากชาวนาไปแล้ว ไปรอจนว่าข้าวนั้นหมดความชื้น เขาค่อยทำการสี แต่ว่าเวลาเราไปขายเข้าโรงสีเนี่ยค่ะ เขาจะหักความชื้นของข้าว จากราคาที่ตั้งขาย ที่หลวงประกาศออกมาก็จะถูกลดถูกหักลงไปอีก ก็เลยต้องมานั่งขายเองนี่แหละค่ะ ก็บ่ได้กำไรอิหยังมากมาย ได้กิโลละห้าบาท แต่ก็จำเป็นต้องเฮ็ดค่ะ เมื่อยจักหน่อยแต่ก็เป็นอาชีพ ขายได้หลายก็ค่อยเหลือกินเหลือใช้ แต่ว่าข้าวก็เรามีของเราค่ะ ก็พอได้ประหยัดลงบ่ได้ซื้อข้าว ข้าวมะลิหอม ข้าวหอมมะลิ ของแท้จ้ะ บ่ได้เจือปนอิหยัง ข้าวหอมมะลิก็จะอยากเม็ดน้อยจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่ากลิ่นมันจะหอม นี่ค่ะ ต้องใช้วิธีเลือก แล้วก็ร่อนออกในส่วนที่มันแตก แบบนี้ล่ะค่ะ